สวัสดีครับ อยู่กับผม NoMeRCy และนี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับผมที่ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการลง mod เกม Mount and Blade Bannerlord 2 นะครับผม และ mod นี้ก็คือ mod Empire of Europe ซึ่งจะยกมาในช่วงปี 1700 นั่นเองนะ อย่างที่รู้ๆกัน mod ใหม่เนี่ยมักจะมีปัญหา และใช่ครับ mod นี้ก็มีปัญหาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ผมจะมาสอนทั้งวิธีการลง และก็ยังมาสอนวิธีการแก้ไขยังไงให้เสื้อผ้าเนี่ยไม่บั๊กซึ่งทางทีมงานเนี่ยเขาบอกว่ายังมีการบั๊กของเสื้อผ้าอยู่นะครับ และก็จะแก้ไขอะไรยังไง เดี๋ยววิดีโอนี้มีคำตอบแน่นอนครับผม แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปสอนแบบนี้อีกนะครับ เดี๋ยวขอแก้ต่างให้ตัวเองแป๊บหนึ่งนะครับ mod นี้ไม่ใช่ mod นโปเลียนนะครับผมซึ่งเกมเปิดมาเนี่ยก็จะเป็นในช่วงของจักรวรรดิที่เรืองอำนาจที่สุดนั่นก็คือจักรวรรดิฝรั่งเศสนะครับผมซึ่งปกครองโดยนะพระเจ้าหลุยที่ 14 ซึ่งเนี่ยถ้าเราอยากจะเล่นให้ถึงนโปเลียนเลย คุณต้องเล่นไปอีกประมาณสัก 100 กว่าปีเลยนะครับผม <laughs> จะเล่นถึงไหมล่ะ ในส่วนของแผนที่เนี่ยก็จะยกมาทั้งทวีปยุโรปเลยนะครับ ใครที่เคยเล่น mod ยุโรป 1100 มาเนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับใช้ map เดียวกันนะครับผมมีให้เราเนี่ยเลือกที่จะเล่นเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันสเปนอิตาลีนะครับ มีหมดเลยครับทุกคนเอาละมาดูบั๊กที่เป็นพระเอกของเรากันเลยดีกว่า ผมมีตัวอย่างมาให้ทุกคนดูกันด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง <laughs> ไป ตั้งป้อม พร้อมแล้วเล็ง ยิง เอ้ย reload <laughs> มันยิงมุมต่ำเลยปะโอ้ย โดนด้วย ไม่ธรรมดา เราจะเอาโผล่ไปเฉพาะปลายปืนนะครับ เราจะเน้นมุมต่ำรักษาตัวเราไว้ เนี่ย เล่นปืนต้องอย่างนี้เว้ย นี่ headshot เฮ้ย เฮ้ย infantry ผลปืนเรายังยืนได้อยู่ infantry เรานี่น่าเป็นห่วง ต้องยิงสนับสนุน โอ้ยไม่โดน เฮ้ย infantry เราตุย มา หลบมุมปืนฝั่งนู้นด้วย นี่ เยี่ยม หยิบปืนขึ้นมาพร้อมแล้วประทับบาเล็ง ยิง โอ้เรายังไม่ reload reload ให้เร็ว ประทับบ่าแล้วเล็งยิง ขอพี่ปิด ขอพี่ปิด เป็นไงล่ะ ตบมือให้กับความแม่นนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา เอาละไปดูวิธีการลงและวิธีการแก้ไขเจ้า mod นี้กันดีกว่าครับ ไป let's go ก็สำหรับวิธีลง mod ยุโรป 1700 นะครับผมให้เราเนี่ยเข้ามายังหน้า Steam นะครับ mod นี้จะเป็น mod ใน Steam นะครับผมไปยังคลังสินค้าของเรานะครับคลังเกมของเรา แล้วก็ไปที่ Mount and Blade นะครับกดไปที่ Workshop นะครับ โอเค ให้เราเนี่ยนะครับทำการพิมพ์คำว่ายุโรปนะครับ แล้วก็กดค้นหาไปเลยฮะ นี่ mod เราก็จะเด้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ mod นี้คือ mod หลักนะครับ ตอนนี้ผมสมัครสมาชิกเขาไปแล้วแหละนะครับ แล้วก็กดกลับมานะครับ มันจะมี mod ที่เอาไว้ในการเนี่ย ลงไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าสิ่งของอาวุธปืนนะครับ เนี่ยก็จะมากับ mod ตัวนี้เลยนะครับ ให้เราเนี่ยกดสมัครสมาชิกเลยนะครับ โอเค แล้วมันก็จะดาวน์โหลดมานะครับ โอเค พอทีนี้กลับมานะครับ กลับมายังหน้า mod ที่เรา ทำการค้นหานะครับ วิธีแก้นะครับ ซึ่งเราเข้าไปเล่นเกมเนี่ย เสื้อผ้ามันจะยังบั๊กอยู่นะครับ ซึ่งผู้พัฒนาเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยไปทำการแก้ไขไฟล์นะครับ โดยการที่ไปนำไฟล์นะครับผมที่อยู่ในเวิร์กช็อปเข้าไปยังตัวเกมนะครับ เราก็จำตัวเลขนี้ไว้ก่อนนะครับ เนี่ยนะ ลงท้ายด้วย 550 นะครับ เราก็ไปยังคลังของเรา คลิกขวาแล้วครับผมแล้วก็ไปจัดการเปิดหาไฟล์ในเครื่องนะครับ โอเค แล้วก็ไปคลิกตรง Steam App Workshop นะครับ ไปยัง content นะ นี่ครับ 550 ลงท้าย 550 นะ โอเค เปิดขึ้นมาแล้วกลับไปยัง Steam อีกทีนึงนะครับ ไปที่ Workshop ใหม่ ก็ไปดูที่ Mod Asset นะครับ นี่เราก็จำตัวเลขนี้ไว้นะครับ 3231546858 นะครับ นี่น่าจะล่าสุดเลยนะครับ ให้เราเนี่ย ทำการ Copy มานะครับ คลิกขวา Copy ก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะ กด Ctrl บวก C ก็ได้นะครับ Copy มานะครับ แล้วก็ เนี่ยเราก็ไปยังเกมของเราอีกทีหนึ่งนะครับMount and Blade เอาไปวางที่โมดูลเลย แต่ตรงนี้ผมเอามาวางแล้วนะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะเข้าเล่นเกมได้ปกติแล้วครับ เสื้อผ้าไม่หายแล้วนะ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ทุกคนดูกันด้วยนะครับผม มาครับสู้พวกโจรกันหน่อย นี่มีหน้าตา interface ในการโหลดด้วยนะครับ
On my command!
นี่เป็นไง ทหารเรามีชุดแล้วนะ หลังจากที่อัปเดตมา เป็นไง เท่ปะล่ะ เอาเรื่องจัดนะครับไปะ เว้ยใครยิงวะ ไอพวกโจรมันมีปืนด้วยเหรอเนี่ย แตก นี่โหลดแป๊บ ควันขโมงโฉงเฉงเลยฮะ นี่เรามัน ทหาร ขององค์จักรพรรดิของจริงเลยนี่หว่า ไม่ว่าจะเป็นปืนหอกเรามีหมดเลยครับตอนนี้ หอกยาวด้วยนะสมัย ของ ก่อนถึงยุคของนโปเลียนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพียงแค่นี้เราก็จะเล่นมอด 1700 ได้แบบไม่ล่องหนกันอีกต่อไปแล้วนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม